สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ากินส้มตำทุกคนส้มตำแบบแกงม่วงค่ะ แบบตาตาจะปิดเลย ไปค่ะกินกับ นี่กินแบบเพื่อนว่าอย่างนะกินแบบ คือกินส้มอะนะตำกินส้ม <laughs> ตำกินลิ้น กินลิ้นนะคะไม่ได้กินอีหลี ไปค่ะ ตำใส่ ปลาแดกลาล่านี่ทุกคนใส่ปลาแดกผงชูรสไม่มีอะไรเลยนะคะ อืม อยากกินอะไรแบบ แซบๆ แสบตานะ ปวดตาค่ะ ใช้ตาเยอะ พักตาบ้างนะคะทุกคน เล่นโทรศัพท์ก็พักตาได้เด้อ ทำงานก็พักตาบ้างนะคะ แบบ ลูกชายเขา หล่อปะ คุณมาวิน มาวิน นัวนัว นัวคักเลย อืม อืม มาเด้อมาเด้อ มาสาวขอบปุ้นนำกัน อืม จำ อ่อนๆเลยจ้ะ ใส่มะขามเปียกฉ่ำๆ ตำพริกแห้งจ้ะ ตำใส่พริกแห้ง ตำใส่อย่างกระบอกทอดตำ ตำใส่ผงชูรส <laughs> อืม อืม ของแซ่บขาดไปแล้ว อืม นัวน้ำมะขาม คือเลิศอ่ะ ป๊าด อืม ดอกมัน ป้าผม การ เลือดเลย อืม ขอเทศ เผ็ด ตำพริกแห้ง จะบอกว่าเหงื่อแตก อืม ส้มตำแบบ หมักหุ่งเน้นๆ เวลาอยากกินอย่างกระแซบ ว่างกินอย่างกระแซบ กินเท่าไหร่ก็แซบ ว่าก็บ่ถึก ลืมเอาช้อนมา ช้อนกาแฟ อยากซดน้ำ มันเลิศจริงๆเลย อืม จุ่มจุ่มน้ำจิ้ม แบบฉ่ำๆ อันนี้ต้นเล็ก อืม อืม ครับ ไปแล้วค่ะ เวลามันเยอะแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ถ้ากินบ่สุภาพนะคะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ